นิ่งมาก โอเคนิ่ง เวลายิงอะผมจะแนะนำมันจะมียิงแบบสองแบบครับอาจจะยิงอย่างนี้ ทุกคนดูนะว่ามันจะอยู่ตรงประมาณเหล็กเนี่ยอ่ะ อันนี้คือวางเป้ารอยิงอย่างนี้อันนี้คือรอยิง ก็คือสมมุติว่าผมมาหน้าต่างตรงนี้คือจะยิงอย่างนี้กัน <coughs> ดูนะวางเป้า เห็นปะเป้ามันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้แล้วก็กดลง นี้พอยิงไปนัดแรก เห็นปะ แต่ส่วนมากเขาจะเล่นวางเป้าแบบนี้กันครับนักแข่งอ่ะถ้ารอยิงนะ มันต้องสโลว์ถึงจะเห็นชัดครับ
โอเค ภาพนี้ก็จะอธิบายง่ายขึ้นครับ ซ้ายก็คือนัดแรกที่มันจะเด้งขึ้นไปนะครับ นัดที่2ไล่ลงมาจนสุดก็คือจะอยู่ในระดับนี้นะครับ ประมาณนะ ก็คือ2ถึง5นัดแรกอะเป้ามันจะนิ่งมากนะครับผมมันจะไม่ขยับไปไหนมากนะครับ แล้วแต่ถ้าใครจะสเปรย์เกินนั้นก็ได้นะ แต่ว่าก็ต้องกะดูดีๆนะครับผม แล้วมันอยู่ที่ระยะยิงด้วยนะครับ บางทีวางเป้านะไม่ใช่จะต้องวางอย่างนี้เป๊ะๆตลอดนะครับผมบางทีมันก็เลยก็มีนะ
ก็สุดท้ายว่า
โอเค เทคนิคการยิงที่ 2 3 4 เดี๋ยวค่อยทำออกมาอีกต่อมานะครับผมก็ฝากกดคนละ1ไลค์1แชร์ให้ด้วยนะครับ ใครที่มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ผิดพลาดอย่างไรก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ เดี๋ยวจะนำไปปรับปรุงนะ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน อย่าลืมกดไลค์